เอาแล้วเกมแรกของวันนี้เริ่มขึ้นแล้วครับการเจอกันระหว่างทารอนเจอกับ bacon time เดินมาแล้วครับแล้วมากี้ขยับมาเลนกลางและด้วยครับทารอนก็เห็นแบบนั้นครับเลยไปเดินดักแม่น้ำเลยครับ 3-4 ตัวมังกรสะบัดหางเสร็จปุ๊บครับเมื่อป๊อกป๊อกครับมา burst damage ใส่มังกรแล้วเอเลสโดนยิงจากหมูหวานครับและมังกรตรงนี้ใครจะได้ครับเต่าเอครับเจ็บหนักมากครับยิงไปครับเป็นหมูหวานที่ได้มังกรมาแต่ข้างในครับดีฟอกครับพยายามจะเกี่ยวฝั่งตรงข้ามไว้อยู่ครับแล้วเต่าเอกตายก่อนเป็นเอเลสได้
โอ้เต่าเอ็กเจ็บ
first blood ครับแล้วเป็นมากี้ที่ตายไปต่ออีกหนึ่งตัวครับทารอนได้2และกระโดดมาจาก AlmondP และเก็บเอเลสได้และเก็บมา2เหมือนกันครับสำหรับ
เพ น
AlmondP โอ้เอ็นทีซีต้องกระโดดหลบครับเป็น2-2 kill เท่ากันหน้าไฟมังกร
โอ้แต่จังหวะการสวน bacon time ทำได้ดีมากในการโยกคนครับจานวินครับทั้งที่ทารอนได้เก็บก่อนแท้ๆเลยนะครับแต่ว่าจังหวะสวน bacon time ทำได้สวยมากครับเดี๋ยวเพราะจังหวะการใจเย็นนะใจเย็นมากๆครับAlmondP คือไม่รีบโถมเนาะแล้วก็ปล่อยให้ทางฝั่งทารอนเล่นกันไปก่อนเลยนะครับเราหาจังหวะยัดสวนใส่ได้นะครับ นั่นแหละฮะ ถ้าจะจ่าย skill อะไรก็ต้องดูถึงเรื่อง cooldown ครับกับตัวละครที่จำเป็นจะต้องจ่ายนะครับทางฝั่งทารอน damage แรงจริงนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าของเขาเองไม่ใช่เป็น DPS จัดๆนะครับโอ้ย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 
โอ้แล้วมาเล่นกันตรงนี้เอาดีครับหมูหวานกับเอเลสแต่เขามีแข่งกันตอน4
เอาดิ
นาทีแล้วเต่าเอ็กมาพอดีครับเอเลส
อ้าว
trade ไม่ได้อะ
โดน 2-1 จะเจอจังหวะเซอร์ไพรส์แต่เขามีเพื่อน
และข้างบนมา2-2ครับและ burst damage ใส่ NTNC ครับมีดีฟอลเอ็เดินมาแต่ว่า
อาร์ตเลย
AlmondP ครับไม่ยอมจะให้ปล่อยไปครับและเป็นเก็บครับ NTNC ไปได้ครับ AlmondP และกระโดดเข้าไปในป้อมครับป๊อกป๊อกโอ้โหไปเกี่ยวเก็บ
โอ้ป๊อกป๊อก
AlmondP คืนมาเหมือนกัน
โอ้มีตัวเดวอนเซนมาช่วยเหมือนกันนะครับ ทิศทางในการคุมเกมมาอยู่กับทางฝั่ง bacon time แล้วนะครับ เพราะอย่างว่านะครับในเกมเนี้ยนะถ้าเกิดว่าแอนเนตเขาทรงพลังขึ้นโอ้ย
โอ้แล้วมาเปิด burst damage ไปตรงนี้ครับและกลายเป็นว่าดีฟ็อกเอ็นครับตายไปก่อนแต่ชุบตัวเองได้แต่ว่าชีวิตที่2สั้นเสมอเป็น AlmondP ครับเก็บดีฟ็อกเอ็นมาและป๊อปป๊อกมาจะ trade แต่ว่า AlmondP damage แรงมากครับโอ้และกระโดดไปครับเต่าเอ็กรอจังหวะแต่
อุ้ย เอ้ย
ultimate ครับยังไม่ได้จ่ายออกไปและตับมาตรงนี้ครับโดนไอป๊อปปนและป้อมด้านล่างเอเลสพยายามจะเวฟเคลียร์ creep ครับแต่ว่า AlmondP ไม่ยอมปล่อยให้เอเลสไปง่ายๆครับและเข้าไปหาเอเลสเอเลส
โอ้โห
trade ไม่ไหวครับเจอ AlmondP เก็บไป1คน
จังหวะเริ่มไหลตามน้ำมาทางฝั่งของเจ้าหมู bacon time แล้วนะครับวิธีการเล่นเป็นทีมที่เดินกันเกาะกลุ่มกว่านะครับและจังหวะในการตัดใจเข้าครับอาโนเลตไปครับ
อาร์โนเนตมากระโดดใส่ไอป๊อตโบครับโอ้โหตัวของป๊อปป๊อกมาอยู่ใกล้ๆก็จริงแต่เหมือนจะโดนไปด้วยหรือเปล่านะครับและเป็นเต่าเอ็กซ์ที่ถ่ายมาครับไม่โดนป๊อปป๊อกก็จริงครับแต่ว่าดีฟ็อกเอ็นครับพยายามจะเข้ามาช่วยครับป๊อปป๊อกแยกล่างหลบได้ครับและได้ป้อมกลางไปครับ bacon time
ยังรับอยู่นะครับเพราะว่าจะมี passive อยู่นะ แล้วจังหวะการเดินเกมของ bacon time เหมือนทำก่อนบ่อยมากเลยนะครับ
นี่แล้วดูดิเปิดไปนะครับแอนเนตเลือดแทบไม่ลดครับกดดันไม่ได้แล้วป๊อปป๊อกครับพยายามจะบูบัฟแต่อาร์โนเลตมาตรงกลางครับเพื่อที่จะปิดเอเลสครับแต่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จและไปปั่นตรงนี้
แล้วเอามันพี
NTC ครับเกี่ยวได้และเก็บอาร์มันพีได้ครับฝั่งของป๊อปป๊อก shutdown มาอย่างสวยครับและดึงอามากี้มาอีกคนแต่ว่าหมูหวานยิงใส่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ็นดีซี
NTC ครับเองจะแม่นไปไหนแล้วอย่าบอกนะว่าจะเกือบโดนโอ้โหคีบรับไปให้
โอ้ยคลิป โอ้โหถึงแม้ว่าจะได้สวนนะครับแต่ว่า tower ด้านบนยังคงเสียอยู่ดีครับ
แล้วแต่กำลังจะได้ป้อมแรกคืนกลับมาบ้างครับทารอนครับและไปเล่นกับตัวของคิมเซกดเฮลิเคนวอลหลบไปก่อนแต่ว่าโดนเกี่ยวจาก NTC แล้วป๊อปป๊อปมาจากด้านขวาฟิกเกอร์หลบไปที่ด้านบนครับคิมเซจะเล่นไปที่เต่าเอ็กซ์แต่คิมเซไม่รอดแต่ป๊อปป๊อปรูดเก็บกลับไปทารอนกลับมาครับตรงนี้และข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งยิงแม่นใช่ไหมยิงแม่นใช่ไหม
เฮ้ยปิดสวยเนี่ย เฮ้ยเอลสู เฮ้ย
ไม่รอดครับหมูหวาน ป๊อกป๊อกต้องหาหมูหวานให้เจอครับ หน้าที่สำคัญนะครับ
ครับผม
และไป stun โดนฝั่งตรงข้าม2 และเต่าเอกครับใส่ตัวของดีฟอกดีฟอก flicker หลบมาครับเพนกับตัวของมาร์กี้ครับโอ้อามันพีมาตรงนี้แต่ว่าอาร์โนเลตหนีโอ้ยเจอ
เฮ้ยไถ่นะ เฮ้ยเพน อุ้ยเกือบตาย
NTC ลำเข้าไปเมื่อกี้ตึกอุ้ยแล้วป๊อกป๊อกโอ้
เฮ้ยสไนด์
หมูหวาน
โอ้
โคตรจะแม่นอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
โอ้แล้วเป็นเม็ดสำคัญในการปิดสกอร์ครับแถมAlmondPรอดไปเท่ากับว่าตรงนี้เขาเคลมได้แน่ๆครับ bacon time
และมานะครับพยายามจะเล่นกับตัวของเต๋าเอ็กครับแต่ว่าหมูหวานครับก็โดน
อุ้ยโดนหมูหวาน
damage จากแนวหลังไปเจ็บเหมือนกันครับไอป๊อปโปครับกับตัวของป๊อปป๊อกและป๊อปป๊อกมาเกี่ยวใส่เอ็นทีตัวเต๋าเอ็กครับเต๋าเอ็กครับกำลังจะตายครับโอ้แต่ว่าพยายามจะหนีครับและเกี่ยวมาสุดด้านหลังAlmondPกระโดดมากลางวงครับ
ยิงสวยครับ เทนโดนเกี่ยวหรือเปล่า เทนโดนเกี่ยว เกี่ยวสวน ป๊อกป๊อก
burst damage ใส่ป๊อปป๊อกป๊อปป๊อกเสียก่อเกิดครับอยู่กลางวงตรงนั้นชุบมานะทันไหมแต่ป๊อปป๊อกตายจริงครับแต่ว่าเก็บเต๋าเอ็กได้ครับและเสียดีซีไปเหมือนกันหมูหวานเก็บป๊อปป๊อกครับและตอนนี้ไล่ยิงครับสำหรับตัวของหมูหวานและป๊อปป๊อกวิ่งหนีครับเหลือเพียงแค่ตัวของไอป๊อปโปกับดีฟอกครับทารอน
ชุบ อ้าว เอเลสโดน โอ้ย
อุ้ย ยิงปากเข้าไปครับ bacon time
โอ้โหจังหวะในการเข้าไปกลางวงไปเปิดแล้วบังคับเล่นกับเทนเยอะเกินไปครับจานวินครับเต่าเอ็กครับล่อซื้อชัดๆครับ
เอาแล้วมาที่ป้อมด้านล่างไม่เอาแล้วฮะกอสเลเยอร์ครับพยายามจะเคลียร์ creep แต่ว่า damage ของตีมี่มันน้อยเกินไปครับดีฟอกรู้ตัวและการเปิดของมาร์กี้มาออฟดันเตอร์มากลางวงกดเฮลิเคนวอลอัดใส่และเก็บไอพอดโปมาจนได้เกมแรกตรงนี้แน่นอนครับไม่ใช่ใครที่ไหนคือทีม
ไล่ครับ อุ้ยห้ามตายนะ
bacon time ได้ไป